รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model TCM 39 นะครับ TCM 39 Auto Stop นะ Auto Stop แล้วก็ตัวนี้หูฟังเป็นโมโนนะครับ เครื่องเป็นโมโนนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ มีสายคล้องแขน ตัวนี้ Made in Japan นะ งาน Japan มีไฟ DC ด้านนี้นะครับ ทดสอบโดยการใช้ถ่านนะ ถ่าน 2A 2 ก้อนนะ ตัวนี้ตำหนิก็คือฝาปิดลำถ่านมันไม่ได้ตรงรุ่น มันสีมันต่างกันนิดเดียวแต่ปิดได้ปกตินะครับ ปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเสียงเพลงดูนะครับ เดี๋ยว test ระบบอัดให้ก่อนดีกว่านะครับ ทดสอบทดสอบ 1 2 3 TCM 39 ทดสอบ
9ทดสอบ
นะฮะใช้งานได้ปกติ
ทดสอบ 1 2 3 TCM 39 ทดสอบ
นะฮะตัวนี้ตำหนิก็มีแค่ฝาปิดไม่ตรงรุ่นแต่ปิดได้ปกติ แล้วก็เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรนะในการใช้งานนะครับ เสียงดีนะลำโพงในตัวนะครับ ตรงนี้ปุ่ม pause นะ เวลาซื้อไปสังเกตสีส้มๆ ตรงนี้คือมันหยุดนะครับทำไมกด play แล้วไม่เล่นนะฮะมาดูตรงนี้มันต้องหยุดตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าตรงนี้คือ pause นะครับ ตัวนี้ปรับช้าเร็วนะครับ ขวาสุดคือเร็ว ตรงกลางสีขาวนี่คือมาตรฐานนะครับสีมาตรฐาน เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะครับ แจ้งตำหนิตรงนี้นะครับ อันนี้ช่องหูฟังนี้ช่องไมค์นะครับ ต่อไมค์หรือว่าอุปกรณ์ภายนอกนะ เข้ามาที่ช่องไมค์แล้วก็อัดลงนี้ได้ อัดลงที่ม้วนเทปได้นะครับ คอซ้ายนะฮะ คอขวาได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เต็มระบบครับ คอซ้ายคอขวาเต็มระบบเลยนะครับ มีสายคล้องแขนนะครับ นี่ฮะฝาปิดไม่ตรงรุ่นสังเกตสีคนละเฉดเลยนะครับแต่มันใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ
หากต้องทำแล้วเบียดเบียนใคร ไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดินเพื่อสรรเสริญ
ประมาณนี้นะดู หัวอ่านแล้วก็ลูกยางนะครับเคปกตินะฮะสวยงามนะครับโอเคครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ